สวัสดีครับ เราอยู่กับ Zeanballtor แหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สาม ลีกครับ คู่แรกยูเครนพบกับอังกฤษมองว่าอังกฤษเป็นทีมที่มาพร้อมกับชัยชนะอยู่แล้ว แม้ว่าจะเล่นสนามกลางก็ไม่น่าแพ้ง่ายๆชัวร์บวกกับทางยูเครนก็ไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งอะไรด้วยเจอกันทีไรส่วนใหญ่ก็แพ้ทางบอลมาอยู่ตลอดเกมนี้กดต่ออังกฤษไม่ผิดหวัง คู่ที่สองมาซิโดเนียเหนือพบกับอิตาลีอิตาลีฟอร์มกำลังมาแรงวันนี้แม้จะเล่นนอกบ้านแต่หวังผลได้แน่นอนและทางฝั่งมาซิโดเนียเหนือก็อยู่ในชั่วโมงที่ฟอร์มค่อนข้างนอนอบลงเยอะทำให้เกมนี้คาดว่ามาซิโดเนียเหนือน่าจะดูดีกว่าเยอะ คู่ที่สามไซปรัสพบกับสกอตแลนด์สกอตแลนด์ฟอร์มกำลังร้อนแรงสภาพทีมเกมนี้สมบูรณ์เต็มร้อยด้วยบวกกับทางไซปรัสที่ฟอร์มหลังยังไม่เข้าที่เข้าทางเกมนี้ดูแล้วเป็นต่อดีกว่าเลือกวัดใจกับสกอตแลนด์ไม่ทำให้เสียใจ คู่ที่สี่โคโซโวพบกับสวิตเซอร์แลนด์มองว่าโคโซโวค่อนข้างแย่ในถิ่นแล้วไม่น่าจะไหวในแมตช์นี้ส่วนสวิตเซอร์แลนด์ที่ทรงบอลมาเหนือกว่าอยู่แล้วท้ายเกมนี้ไม่ต้องคิดนานกดต่อสวิตเซอร์แลนด์เป็นตัวเลือกที่ดี คู่ที่ห้าโมไรเรนาเซ่พบกับบราก้าตอนนี้โมไรเรนาเซ่ไม่เหลือฟอร์มเก่งให้ลุ้นเลยยิ่งมาเจอกับบราก้าที่สถิติย้อนห้านัดหลังยังไม่แพ้เลยสักนัดแต่ที่แน่ๆเกมนอกบ้านหวังผลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนชี้แนะท้ายเกมกดต่อบราก้าหวานเจี๊ยบห้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับอันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับเห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่อง Zeanballtor ด้วยนะครับฝากกดไลค์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ